อาจารย์ครับ อาจารย์รู้ป่ะทำไมคนจีนห้องเขาถึงรกจัง
เพราะอะไรวะ
เพราะหัวจำหรือ
พอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้ว
เพราะว่าชอบเลย
อาจารย์ครับผมไม่ค่อยสบายเลย
เพราะอะไรวะเป็นไร
โรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้แต่โรคประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึง อาจารย์ครับ กระดาษผมอะเต็มไปด้วยหัวใจแต่ใจผมอะเต็มไปด้วยอาจารย์
หนึ่ง
อาจารย์ครับเปิดบัญชียังครับ
ทำไมวะ
จะเอาใจไปฝาก
เอาเบสเอาเบสเอาเบส
ไอ้เบสอย่าไปยอมดิอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไอ้ไม่ได้ยอม
ไอ้เบสเครียดแล้วเว้ยเครียดแล้วเว้ย
ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอม
ปล่อยไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อาจารย์ครับไปต่างจังหวัดอ่ะไปศูนย์ท่ารถแต่อยากหารักอ่ะมา0626
หลักแรกหกเหรอ
อาจารย์นะครับ อาจารย์ที่ไหนนะครับ
ทำไมวะทำไมวะ
น่ารักไม่เบาเลย